ติดกัน
มันลง
แม่เอาติดกัน
เออ
ตู้ขยับขึ้นมา
เบื้องหลัง
ไม่กี้ถอย
ถอยถอย
นิดนึง
ใครรักแร้ดำ
หนึ่ง
ยกสูง
ไม่เป็นไร
หนึ่ง
จุ
สองหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวไปล้างก็จะเอาแป้งมาทารักแร้ให้มันขาวขึ้น
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวตึ้ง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 ให้เลยหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เมื่อยไก่ย่าดีเตียบ
เอาไอ้งานมาแม่งานเนี่ย
ดีเตียบ
หลังจากโพสมาหลายท่ารู้สึกกันยังไงบ้างคะ
เตรียม
ดีเตียบ
วิดีโออยู่ครับ
อ๋อรู้สึกเอวจะหักแล้วค่ะ
<laughs> เป็นไงคะแคลเซียมใช้ไปกี่เม็ดคะวันนี้
เอานะ แคลเซียมคนนี้ต้องหมดวันนี้ต้องหมดขวดนึงค่ะ
<laughs> ใช้ไปกี่เม็ดแล้วคะวันนี้
โอ้ตอนนี้ต้องหมดหนึ่งกล่องเลยค่ะเทียมค่ะเพราะว่าแอนมากค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออแม่นมามาข้ามียังบ่มี
นานๆอันนี้นะคะเป็นคุณครูสอนตั้งท่านะคะ นี่ บาลานคะ บาลานหมดท่าหรือยังคะ
อย่าเพิ่งลุกนะคะ
นี่ ครูมิกกี้สอนอีกแล้วนะคะวันนี้
ดูตัวอย่างนี่
อย่างนี้ก่อนอย่างนี้
พี่ธงต้องอ่อนช้อยเยอะ
ใต้จ่ายใต้ผ่ายใต้จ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 ่าย
ๆข้างนี้เค้กข้างนี้ข้างนี้ขวาเนียน
นี่
เนียนต้องข้างนี้
มันลวกหาย
แอนอย่างนี้นะ
ห้ามเอาสองนิ้วดิฉันไม่เอานะคะเพราะดิฉันมันมีไม่ถึง
อย่าบังหน้า ได้พี่ต้องแอนไปข้างในอย่าเอามือมาปิดหน้าท่านมา
มาเร็ว
มาทางหน้าเป็นน้องกำเลย